ประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทกับรถเข้าใหม่คันนี้ครับ Mazda 2 รุ่น Carbon Edition ปี 2020 สภาพเป็นอย่างไร น่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเน้นทรง Hatchback สปอร์ตนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันแบรนด์เจ้าตลาดนะครับต้องคันนี้เลย รถเข้าใหม่คันนี้ก็คือ Mazda 2 รุ่น 1.3 S Leather เป็นรุ่น Carbon Edition นะครับรุ่นพิเศษปี 2020 สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้เลยนะ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้ 100%ไม่เคยมีการชนหนักมาก่อน และก็ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้ว โดยกู Inspection นั่นเอง จุดเด่นของเขานะครับเยอะมากๆเลยอย่างแรกก็คือราคานั่นเอง ราคาของเขานะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงนี่เกือบ 300,000 บาท และใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับหากใครสนใจคันนี้นะครับไปดูรีวิวกันต่อได้เลยครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับนี่คือ Mazda 2 นะครับรุ่น Carbon Edition นั่นเองสีนะเป็นสีพิเศษนะครับออกแนวเทาๆเข้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอย กระจังด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงามาพร้อมกับโลโก้ Mazda แล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบห้าเหลี่ยมอัตลักษณ์ของ Mazda เขานั่นเองนะอย่างคันนี้นะครับไฟหน้าของเขาเป็นแบบไฟหน้า LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ Signature แล้วก็ที่สำคัญครับกันชนด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินสภาพสวยใหม่ครับห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับและที่สำคัญครับเบ้าโช้คเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยตะเข็บด้านข้างไม่มีริ้วรอยน็อตฝากระโปรงเดิมด้านหน้านะครับฝาครอบเครื่องก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยชำรุดนะฮะสภาพแบบนี้นะครับไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนและไม่เคยมีการซ่อมสีมาก่อนแน่นอนครับเอาละครับคุณผู้ชมครับใครนะครับที่ต้องการใช้รถที่ประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีแล้วก็ขับสนุกนะครับต้องคันนี้เลยนะนี่คือรถทรง Hatchback สปอร์ตครับเครื่องยนต์ของเขานะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร Eco Car ประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรและที่สำคัญครับเกียร์อัตโนมัติ CVT ใช้งานง่าย service ที่ไหนก็ได้คันนี้รองรับน้ำมัน E20 ด้วยสภาพห้องเครื่องก็สวยใหม่แบบนี้นะใครนะครับที่ต้องการเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งขับในเมืองถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับมาต่อที่ล้อแม็กเลยนะครับโอ้โหนี่ยางปีใหม่เลยนะครับเป็นปี 2024 ดอกยางเต็มแก้มยางหนาแล้วก็ลายล้อแม็กเนี่ยสปอร์ตเลยครับเป็น V-Spoke 5 ก้านเป็นสีแบบดำด้านนะครับขอบแม็กนะครับก็จะเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับสภาพสวยๆแบบนี้หายากนะและที่สำคัญครับสภาพซุ้มล้อก็ไม่มีรอยแตกหักสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆเลยครับมาต่อกันที่สภาพด้านข้างเลยนะครับคันนี้รถบ้านแท้ 100%สภาพสวยใหม่มากๆเป็นปี 2020 ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับก็คือ Carbon Edition นั่นเองสีของเขาจะเป็นสีเฉพาะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ทรงสปอร์ตนะครับคันนี้ก็ Option มาเยอะเลยนะหลังคาด้านข้างเนี่ยไม่มีริ้วรอยสภาพสวยใหม่นะครับติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันมือจับประตูของเขาจะมีระบบ Keyless Go ไว้ให้ใช้งานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยใครนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับมาดูได้เลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ครับแล้วก็สภาพสวยๆประวัติสวยๆด้วยครับส่วนตัวนะครับผมมีความชื่นชอบในส่วนของรถทรง Hatchback สปอร์ตแบบนี้มากๆเลยนะเพราะว่าเส้นสายเขาดูสปอร์ตมีการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบด้วยและที่สำคัญครับสภาพสวยใหม่แบบนี้เลยนะหลังคานี่เขาลาดลงมานิดนึงรับกับตัวสปอยเลอร์หลังทำให้ดูแบบดูสวยครับที่สำคัญมีในส่วนของ shark fin เอาไว้รับสัญญาณสภาพสวยใหม่ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยไฟท้ายเป็นแบบ LED Signature Light ของ Mazda แล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับนี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ใช้งานด้วยครับเราไปดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับเรียกได้ว่าเขา manage พื้นที่มาค่อนข้างดีเลยแล้วก็น่าใช้งานมากๆากๆด้วย การใช้งานที่อเนกประสงค์หลากหลายรูปแบบ สภาพของรถคันนี้เป็นอย่างไรนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิม sealer เดิมทุกจุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีด้านท้ายมาก่อน ที่สำคัญครับ service ศูนย์ทุกระยะแล้วก็อุปกรณ์ครบม่านบังของมีสามารถตรวจสภาพรถได้ที่ONE2AUTO เลยนะ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในตัวรถคันนี้นะครับนี่คือ Mazda 2 รุ่น Hatchback Sport นะครับ 1.3 S Leather Carbon Edition ครับรุ่นพิเศษปี 2020 ครับเลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ 76,800 โล แต่ว่าถ้าเฉลี่ยต่อปีเจ้าของเดิมเนี่ยใช้ตกอยู่ประมาณปีละ 10,000 โลเท่านั้น ถือว่าเป็นการใช้งานที่น้อยมากๆ และรุ่นพิเศษแบบนี้นะครับก็ได้เบาะหนังทั้งคัน หน้าจอทัชสกรีน ระบบนำทาง Navigation และที่สำคัญแอร์ปรับอากาศแบบออโต้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติเนี่ยหุ้มด้วยหนังนะครับการตกแต่งต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สวยใหม่เลย มาที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีดำนะครับแล้วก็สภาพสวยๆมีmultifunction cruise control ให้ใช้งานคันนี้สภาพสวยใหม่เลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับคอนโซลเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ HUD หรือว่า Head Up Display ให้ใช้งานด้วย สภาพคอนโซลก็ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ภายนอกอาจจะดูสปอร์ตนะครับแต่ภายในนะครับไม่เล็กนะครับถือว่าใหญ่พอสมควรเลยกับ Mazda 2 คันนี้ และที่สำคัญครับเป็นเบาะหนังทั้งคันสภาพสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆ แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆด้วยครับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับถือว่าราคานี้สภาพนี้คุ้มค่าน่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญครับประหยัดน้ำมันมากด้วยนะกับ Mazda 2 รุ่น 1.3 S Leather Carbon Edition ปี 2020 สภาพสวยๆ แบบนี้ถือว่าประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ 300,000 บาทเลยนะ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทต่อเดือนก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อที่ONE2AUTO ได้ที่เบอร์โทรนี้เลยครับ 0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ช่องทางอื่นๆนะครับเราก็ยังมีในส่วนของ Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ รถทุกคันของONE2AUTO นะครับรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเรายังมีในส่วนของ warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นลูกค้าของONE2AUTO ได้เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค